สวัสดีกันอีกแล้วนะ กันอีกครั้งกลับมากับ TesTGamER นะฮะ วันนี้ผมจะมารีวิวหรือทดสอบตัว Peter Pan กันนะฮะ ใครๆก็ได้ดูหนัง Peter Pan กันแล้วว่าเป็นลักษณะแบบ <laughs> เป็นหนังแนวน่ารักน่ารักผจญภัยนะ Peter Pan ลักษณะของมันคือเป็นแบบสายยับโจมตียักษ์ใกล้นะฮะ โจมตียักษ์ใกล้นะฮะ ก็คล้ายๆนะโจมตียักษ์ใกล้ โอเคต่อมาลอง skill กันเลยดีกว่า ไอ้ท่านี้นะฮะ มันลบล้าง skill นะไอ้ท่าเนี้ย ท่าแรกอันเนี้ย มันจะลบล้าง skill เนี่ยมันจะเรียก fairy ออกมาปุ๊บจากนั้นก็ปิ้วเนี่ย มันจะยิงนะฮะยิงออกไปคือมันจะลบล้าง skill ทั้งหมดนะฮะแบบลบ skill เหมือนหัวหมอ หัวของไอ้หมอพยาบาลตัวนั้นนะฮะ มันจะลบล้างทั้งหมดเลยอะมันจะตามไปอัตโนมัตินะฮะ เนี่ยมันอยู่ตรงนี้ปุ๊บมันจะเดินหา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 จนเจอจนเจอง่ายๆจนเจอแล้วยิง เนี่ยยิงปิ้วปิ้วคล้ายๆอย่างนี้นะยิงได้สองทีถ้าเกิดยิงไปทางนี้ ปิ้วปิ้วได้สองทีมั้ง คนนี้นะ ปิ้วปิ้วปิ้วอ๋อสามทีแล้วแต่คนอยู่ในระยะมั้งนะฮะ ต่อไปนะ skill ที่สองเลย skill ที่สองนี่มันทำให้เป้าหมาย ทำให้เป้าหมายตัวเบานะบิน คือบินไปเลยอ่ะโอเคมาลองกันนะ โป๊ะ นี่คือกระโดดบินไปเลยนะ มันจะอยู่ได้ประมาณนี้ครับจะบินไปเลย เอาบินไปไกลเลยเอาบินเป็นลินเลยจริงๆนะ มันสามารถทำให้ stun ชั่ววิหนึ่งได้เหมือนกันนะนี่คือ skill หมวกนะ AS นะ บินไปเลยถ้าเกิดอีกฝ่ายนั้นกดกระโดดนะกดกระโดดกดตัว A ปุ๊บเนี่ยเห็นแล้วจะกระโดดธรรมดาแต่ของเขาแบบฟิวตัวเบานะ โอเค skill ที่3นะ skill โปรดของใครบางคนนะไอเคเนี่ยอีกครับ มันจะจับกินเป้าหมายทุกระยะของมันนะจนกว่ามันจะหมดอ้าวไม่จับตัวนี้เว้ย เสร็จแล้วก็ อยู่ในท้องปุ๊บเอืออ้าวเชียนี่คือท่าแรกของมันนะนี่คือรีทั้งหมด จระเข้มันจะกลับกินปุ๊บปุ๊บเสร็จแล้วมันก็เลือดค่อยๆลดค่อยๆลดทีละนิดทีละนิดสังเกตผมนะมันจะลดทีละนิดทีละนิดทีละนิด นะทีละนิดเห็นปะทีละนิด นะฮะนี่คือความพิเศษของจระเข้นะฮะต่อไป skill ที่สองนะ skill ที่สองคือบินนะ พาบินไปเลยนะ skill ที่สองนี่ระยะควบคุมมันก็ A ลง S A ขึ้น S ลงนะฮะ S ลง A จะขึ้นนะฮะ S จะลง A จะขึ้นนะฮะถ้าเกิดเราไปชนสิ่งของหรืออะไรที่กั้นมันจะหยุดการบินทันทีนะ A ขึ้น S ลง A ขึ้น S ลงคล้ายๆนะฮะ ส่วนมันจะพาไปยังไงก็อันนี้จะดูกันนะฮะ นี่ อันนี้เมื่อกี้กดตัวทีนะฮะเอาใหม่เอาใหม่ลุกสิครับไม่ลุกอีกเอาคนนี้แล้วกันนะฮะ บินไปเลยนะอ้าวเชีย อ้าวเชียทะลุร่างเขาได้ไง เป็นไปได้ เหมือนแหลกเหมือนแหลก ไม่แหลกนี่หว่า นี่คือบินนะบินไปบินไปบินไป นะลักษณะเป็นคล้ายๆอย่างนี้นะฮะ ลักษณะคล้ายๆอย่างนี้นะฮะ เอ้ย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 เกือบไป ผมก็เล่นไม่ค่อยจะเก่งเท่าไหร่ เฮ้ย อ้าวเชีย บินรู้สึกจะบินได้เป็นหมู่เหมือนกันนะฮะ กี่คนก็ได้นะ เฮ้ยมานี่หน่อยดิ ตามมา ดีดี จระเข้มันสามารถเดินตามคนจนกว่ามันจะกินได้นะ นี่ความพิเศษนี่บินไป บินพา3คนกี่คนก็ได้มั้ง แล้วก็ปล่อยกลางอากาศส่วนใหญ่จะ จับอย่างนี้แล้วก็บินสูงๆหน่อยสูงๆสูงๆกด A ย้ำๆจะเพิ่มความสูงนะแล้วตีทีหนึ่งนะ กด A ย้ำๆนั่นจะเพิ่มความสูงไม่ใช่กด A ค้างนะ กด A ย้ำๆๆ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 แล้วก็ตีทีหนึ่ง กำ <laughs> แล้วตีทีหนึ่งแล้วมันจะ หล่นนะฮะ ต่อไปก็ตีนะตีทั่วไปรู้จักกันได้ตีนะฮะ ก็ เอาคนนี้แล้วกันลักษณะการตีของมันคือ1 2นะ1 2 3นะ4นะไอ้7เลยเหรอ7เลยเหรอเฮ้ย พี่มาตรงนี้หน่อยดิ1 2 3 4 4ทีนะฮะ ส่วน เคาน์เตอร์ กูจะตายเปล่าวะ เคาน์เตอร์1 2ไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละ เคาน์เตอร์พี่เคาน์เตอร์ ไม่มีครับ เปล่าวะ แป๊บพี่ พี่ใจเย็น เคาน์เตอร์มานี่มาเคาน์เตอร์มาดิเว้ย ไม่เคาน์เตอร์อีก ไม่มีเคาน์เตอร์นะฮะ ไม่มีเคาน์เตอร์นะฮะต่อไปก็กระโดดกระโดดของมันจะลักษณะแบบไม่ค่อยสูงมากกระโดดได้ทั่วไปนะกระโดดหญิงหญิง โอเค กระโดดได้2ทีนะเอาแนวกระโดดแค่นี้กระโดดได้2ทีนะ กระโดด A ธรรมดานะจะโดดแบบธรรมดาถ้ากระโดด A ทีจะโดดแบบโรบินบูนะแต่ไม่ไกลมากเท่าไหร่ ไม่ค่อยไกลมากเท่าไหร่ นะฮะ ส่วนถ้ากดดีค้างมันจะบินนะฮะ ตามระยะเหมือนกันนะบินตามระยะ ปึ๊บกดดีกดดี ลักษณะการสูดบินนะฮะวิธีการบินง่ายๆคือ กด ดีค้างกดดีปล่อยดีดีค้างกดดีปล่อยดีค้างกดดีปล่อยคล้ายๆอย่างนี้นะฮะ ต่อไป อันนี้ คือกระโดดลูกศรนะฮะลูกศรปุ๊บจะแทงคล้ายๆลักษณะเหมือนจะแทงนะฮะปุ๊บ ปึ๊บแทงนะ ความพิเศษของตัว ปีเตอร์คือปุ๊บ ปุ๊บ ถ้าเกิดแทงสองทีมันจะนอนนะฮะคล้ายๆอย่างนี้ มันไปอยู่อะไรตรงนั้นวะ เฮ้ย ไปไกลๆหน่อย มันจะ กระโดดแทงนะฮะแบบนึงนะเดี๋ยวมาดิ กระโดดแทงแทง แทงแทงเฮ้ยทำไมไม่เข้าอ๋อเลย แทงแทงต้องเร็วเหมือนกันนะต้องกะถูกด้วยนะฮะ ทำไมมันไม่ล้มวะ เฮ้ยทำไมมันไม่ล้มง่ายๆเลยเฮ้ยไอ้บ้าขอเวลาแป๊บหนึ่งนะฮะ จานเคไปอยู่ตรงนั้นไหม ไม่โดนเลยฮะ ก็กันเห็นกันแล้วนะฮะ ว่าผมแหลก ถ้าไม่แหลกจริงมันโดน ถ้าโดนอีกทีมันคือล้มนะฮะโอเค จังเถอะ <laughs> โอเคส่วน skill หมวก skill อันแรกพิกซี่ใช้ด้านบนไม่ได้หมวกใช้ด้านบนไม่ได้เสื้อใช้ไม่ด้านบนไม่ได้แต่ skill AS ใช้ด้านบนได้นะฮะ นี่ แป๊บนะฮะแป๊บขอยืมเพื่อนแป๊บนะฮะ อ้อยืมอีกรอบ หนึ่งสองกึบ คืบ นี่ โอเค <laughs> โอเคสำหรับขั้นต่อไปก็ skill นอน skill ใช้ตอนนอนตีทีเว้ยเฮ้ย แรกเหรอเว้ย หนึ่ง เฮ้ยเอสหมวกใช้ตอนนอนได้ด้วย เอาจระเข้กินทำไม มีความพิเศษของเอ้า ทำไมมันไม่ตรงครับ เงียบ โอเคมันจะล้มนะ อ่ะ หมวกใช้ตอนนอนได้นะฮะ ส่วนจระเข้ล่ะ พี่ตีผมทีดิ จระเข้ใช้ตอนนอนไม่ได้ อันสุดท้ายอ่ะ ถ้าสุดท้ายใช้ตอนนอนไม่ได้เหมือนกันนะ ก็ หมดแล้วนะฮะสำหรับ Peter Pan นะฮะ กูช่วย <laughs> กูช่วย โอเคนะสำหรับ Peter Pan อันนี้สร้าง Attack ไหมสร้าง Attack นะฮะ ท่านี้ก็สร้าง Attack อันนี้ก็สร้าง Attack นะฮะ แต่ถ้าเกิดชนล่ะ ดูแป๊บนึงนะ ชนไม่รู้จะสร้างไหมน่าจะสร้าง น่าจะสร้าง โอเคนะฮะสำหรับ Peter Pan นะฮะ ก็ หมดละ ลากันไม่ด้วยท่าพิเศษนะฮะ ท่าพิเศษของ Peter Pan ลุยครับนี่ อิงโหน่ารักแบลเชียว <laughs> bye bye ครับ เจอกันเทปหน้านะ ดูที่จะเอาอะไรมารีวิวต่อ สำหรับวันนี้ bye bye